วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปกรณ์ มหรรณพ กรรมการการเลือกตั้ง นางจำนง ศรีสงคราม ผู้เชี่ยวชาญประจำกรรมการการเลือกตั้ง และคณะ ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดของจังหวัดกาญจนบุรี ให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา โดยมี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ามะขาม จังหวัดกาญจนบุรี